สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ผมอยู่ นี่ครับใต้ทางด่วนครับตรงข้ามกับวัดอินทร์นะครับ วัดอินทรวิหารนั่นแหละครับ วัดของหลวงพ่อโตนะครับ องค์ใหญ่ๆนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมา ร้านข้าวแกงพี่น้อง มันเป็นร้านข้าวแกง เป็นขวัญใจรถ สำล้อนะครับ เป็นรถสำล้อรถแท็กซี่ หรือว่า คนทำงาน คนใช้แรงงานสิมักมากินครับร้านนี้ครับ เป็นร้านข้าวแกงครับ ขาย ให้หลายครับ ขายราคาบ่แพงครับนี่ คนนั่งกินเต็มเลยครับพี่น้องเอ้ย ขวัญใจ คนใช้แรงงานครับร้านข้าวแกงร้านนี้ครับ เป็นว่า ร้านข้าวแกงข้าวแกงสามภาคครับ นี่ครับ มีอัน ปลาหมึกครับแล้วก็น้ำพริกแคบหมู หามาเบิ่งกับข้าวกัน ข้าวเพิ่นโอ้เป็นตาแซ่บ มีแกงส้ม มีกับข้าวแล้วข้าวข้าวแกงแล้วพี่น้องหลายอย่างไข่พะโล้
โอ้ยพอดีเลย
นี่ครับ
เอาคั่วหอยครับ
อืดน่ากินครับ ปลาดุก
ได้ หนูอยากกินอยากกินเดียวอยากกินผัดตับว่ะ
มีทั้งแบบราดข้าวแล้วก็ ใส่จานต่างหากก็มีครับ นี่ครับพี่น้อง ลูกค้าหลายเขาบ่ได้ขาดสายนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น หนุ่มโรงงานสาวโรงงานแล้วก็คนทั่วไป ที่มากินนะครับ รถสำล้อรถแท็กซี่สิมักมากินร้านนี้ครับเพิ่นให้หลายครับเพิ่นให้หลายนี่ผมสั่งสองอย่างกินไป หลายเติบไปเด้อครับสองอย่างนี่ห้าสิบบาทพี่น้อง แต่ได้หลายเด้ได้หลาย เรียกได้ว่าเป็นข้าวแกงขวัญใจ ขวัญใจคนใช้แรงงานนะครับแต่ก็บุคคลทั่วไปครับ เพราะว่า เพิ่นให้หลายครับ สองอย่างห้าสิบ หนึ่งอย่างก็มีสี่สิบห้าสิบก็ได้ครับแล้วแต่สิสั่งราดข้าวสองอย่างห้าสิบหกสิบ บาทกับข้าวใส่ถุงก็สามสิบ สี่สิบห้าสิบ ข้าวเปล่ากับถุงละห้าบาทสิบบาทนะครับ ราคาแล้วแต่เขาสั่งนะครับพี่น้องนี่ครับ กับข้าวหลายด้านในก็มีเลยครับด้านใน นี่ครับ นี่บ่แม่นหมูมะนาวแล้วก็มี อันนั้นเป็นปลาหมึก ปลาหมึกทอดนะครับ นี่เป็นไส้ครับพี่น้อง คุณเบิ่งพี่น้องครับ มีทุกระดับชั้นเลยนะครับมากิน นี่ครับ ข้าวแกงสามภาคนะครับ อยู่ตรงข้ามวัดอินนี่แหละครับวัดอินทร มหาวิหารนี่แหละครับ คนหลายดีเด้อพี่น้องมาบ่ได้ขาดสายเลยครับ ยามมื้อแลงกะ ยามมื้อแลงยามเที่ยงกะรถแท็กซี่รถสามล้อก็มาจอดกินครับพี่น้อง มาจอดกินนั่งกิน นี่ครับ ถือว่าเป็นร้านข้าวแกงที่ คนมานั่งกินหลายอีหลีผมก็ ออนซอนเพิ่นอยู่เพิ่นค้าขายดีอยู่ครับ นี่ครับกับข้าวเพิ่นน่ากินเลยครับกับข้าวเพิ่นน่า แกงส้ม น้ำพงน้ำพริกก็มีครับน้ำพริก ช่วงเที่ยงนี่ หาหม่องนั่งแทบสิบ่ได้พี่น้องพูดข้าวเพิ่นให้หลายครับ จานบักใหญ่พุ่นราดลงไป แล้วแต่เฮาสิเอาจักอย่างก็ได้ครับราดลงไป นี่ครับได้หลาย นี่ก็เป็นเคล็ดลับคือกันเด้อพี่น้องคันเฮาขายพวก ข้าวแกงพวกกับข้าวนี่ เฮาก็เน้น ให้หลายให้คนกินอิ่มครับ ถึงแม้ว่ากำไรมันสิน้อยแต่ว่าคนก็ มากินหลายครับมีลูกค้าหลายพวกเนี้ยทุกระดับชั้นเลยเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นสาวออฟฟิศหนุ่มออฟฟิศ คนทำงานก่อสร้าง สามล้อแท็กซี่ เรียกได้ว่าเป็นข้าวแกงทุกระดับชั้นนะครับ คุณด้านในก็เป็นอีก เป็นอีกแบบหนึ่งเลยพี่น้องด้านใน ด้านในเพิ่นก็มีเด้ นั่งทางในก็มีนั่งทางนอกก็มีพุ่นนะ มองไปเต็มเลยครับ นี่ครับ เป็นแบบ ใส่ซ้ำก็มีครับเป็นแบบใส่ซ้ำใครเที่ยวไปกิน ไปกินในโรงงานหรือว่า กินหม่องอื่นก็ได้นะ คุณ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ลูกค้าเพิ่นนี่ สิว่าเป็นขวัญใจ สามล้อขวัญใจแท็กซี่ก็บ่แม่นเด้ครับหนุ่มออฟฟิศสาวออฟฟิศก็มากินหลายครับพี่น้อง คุณนะ ลองกินเบิ่งว่าหั่นก็โอ้ฝีมือเพิ่นดีครับพี่น้องฝีมือเพิ่นดีครับนี่ ข้าวแกงสามภาคนะครับ ตรงข้ามนี่แหละครับตรงข้ามกับไอ้ วัดอินทร มหาวิหารนี่แหละ วัดหลวงพ่อโตครับนี่ พี่น้องแท็กซี่สามล้อก็มาจอดกินหนุ่มโรงงานสาวโรงงานหนุ่มออฟฟิศสาวออฟฟิศ แม้แต่ คนเฮ็ดงานธนาคารก็มากินครับพี่น้องทุกระดับชั้น สมกับข้าวแกงว่าร้านข้าวแกงสามภาคนะครับ คือมัน เฮ็ดถูกปาก ทุกคนนั่นแหละครับบ่ว่าสิเป็น ภาคเหนือภาคอีสานภาคใต้มาร่วมอยู่นี่เบิดครับ คน คน คนมาเต็มเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีโอกาสได้ถามเพิ่นครับ ว่าเพิ่นขายจักโมงเลิกจักโมงเพราะว่าคนเพิ่นหลายครับคนเพิ่นหลายลูกค้าเพิ่นหลายครับเกรงใจเพิ่นครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็เป็นคนอีสานเป็นคนอีสานมาทำมาหากินอยู่ ใน กรุงเทพครับ นั่นครับ นั่นน่าที่เป็นปลาเก๋าปลาเก๋าทอด สำหรับไผได้มีโอกาสมาทางนี้เด้อครับ หรือว่ามาทำบุญที่วัดอินทร์ที่มีพระองค์ใหญ่ๆนั่นแหละครับอยู่ฝั่งตรงข้ามพี่น้องข้ามถนนมาลอดใต้ทางด่วนมานั่นล่ะครับ มากินมาซิมกันได้ครับแซ่บครับแล้วก็ให้หลายครับ กินจุกๆไปเลยครับมื้อนี้สวัสดีครับ